สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ คราวนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เมือง Edmundston ค่ะ เมือง Edmundston อยู่ห่างจากแกรนด์ฟอลส์ไปประมาณ 45 นาที หรือว่าไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ สาเหตุที่ต้องเดินทางไปที่เมือง Edmundston ก็เพราะว่าคุณสามีค่ะ อยากจะได้รถใหม่ค่ะทุกคน ไม่ใช่รถอะไรนะคะ อยากได้รถจักรยานค่ะ นางบอกว่าจะเอาไว้ปั่นออกกำลังกายว่างั้น ที่นี่มีทางสำหรับจักรยานเยอะนะคะ ก็เลยทำให้นางอยากจะปั่นออกกำลังกายอีกรอบค่ะ ระหว่างเดินทางนะคะ ฝนก็ตกปรอยๆ ทั้งวันประมาณนี้แหละค่ะ สังเกตท้องฟ้านะคะ ครึ้มอย่างนี้มาเป็นเกือบสัปดาห์แล้วค่ะทุกคน ระหว่างทางนะคะ สามีก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าย่านนี้เขาจะใช้ภาษาฝรั่งเศสกันเป็นหลักค่ะ ทุกคนจะพูดภาษาฝรั่งเศสได้ แม้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะคิดว่าเราพูดภาษาฝรั่งเศสกับเขาได้ค่ะ ถ้าเจอใครที่ไหนส่วนมากเขาจะทักเป็นภาษาฝรั่งเศสก่อนค่ะทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของภาษาฝรั่งเศสที่นี่มากๆ และคนที่นี่นะคะ เขาก็จะมีความภูมิใจในความเป็นฝรั่งเศสของเขามากๆค่ะ แม้ว่าเขาจะอยู่ที่แคนาดาก็ตามนะคะ ขับรถมาเพลินๆค่ะ ไม่นานนะคะ ก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ ก็คือเมือง Edmundston นั่นเอง สังเกตนะคะว่าที่นี่จะให้ความสำคัญกับเส้นทางจักรยานมากค่ะ ขวามือที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือเส้นทางจักรยานนะคะ สังเกตว่าจะไม่มีรถยนต์คันไหนขับเข้ามาในเลนของจักรยานเลยค่ะ ที่นี่ค่อนข้างจะเข้มงวดในกฎจราจร ถ้าเกิดว่าพบว่ามีรถยนต์คันไหนขับไปบนเส้นทางของจักรยานแล้วเราก็อาจจะโดนทำโทษนะคะ โดนปรับโดนอะไรก็ว่ากันไป ก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะขับเข้าไปในเส้นทางของจักรยานค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เมือง Edmundston ของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าร้านขายจักรยานของเรานั้นเป็นอย่างไร แล้วเราจะได้อะไรกลับมาบ้าง ตามไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวกวิน คุณจิวนะคะ เขาจะมาซื้อจักรยาน
And I want
แล้วเขาก็มาดูอุปกรณ์ เสริม
Would you like something like this?
No, I'm not crazy about the bike.
No, it's for hiking. It's for hiking. This is not for wearing around the house. And this is when you go for a long walk in the woods with my uncle's cabin.
I know. โอเค
You just wear this.
เอา แล้ว
It's got good traction and it's waterproof.
โอเค มันต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ใส่รองเท้าผ้าใบเดินไม่ได้เหรอ
So I was thinking
อืม
I buy a pair
อืม
and you buy a pair. I get 20% off my pair. The $75 from the bike goes to pay.
อืม โอเค
So it's a good deal, right? So you're saving.
เอาที่สบายใจ เออ นอกจากจะมาซื้อจักรยานแล้วนะคะ นางก็ยังจะมาซื้อรองเท้าสำหรับเดินป่า สำหรับเดินป่า
What?
จริงจังค่ะ จริงจังมาก นางก็บอกว่าเธอน่าจะซื้อด้วยสักคู่ เวลาเราไปแคมปิ้งเดินป่าจะได้มีรองเท้าใส่ โอ้ยเนาะนางกำลังเลือกจักรยาน
For you, Gavin.
เอาแล้ว เอาแล้ว ลูกเห็นแล้ว <laughs> He said, "Oh, lovely.
<laughs>
It's so lovely." <laughs> ยืนงงในดงจักรยานแล้วกวิน โอ้ยโอ้กวินเพิ่งซื้อไปเองลูกจักรยานอ่ะ กวินมีแล้วนะเออ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้สำหรับพ่วงเด็กนะคะ นี่ที่นั่งเด็ก พ่อแม่ก็ปั่นจักรยานไป แล้วก็ให้เด็กนั่งในนี้ นี่ นี่ค่ะ ให้เด็กนั่งในนี้ มี seat belt ให้ด้วย นี่พ่อแม่ปั่นจักรยาน แล้วก็ให้ลูกนั่งไปด้วยนะคะ เก๋ๆ ส่วนนี้ก็เป็นพวกสกูตเตอร์จักรยานเด็ก อุปกรณ์แคมปิ้งลด 20% ว่างั้น มาให้ดูราคา นี่นะคะ ประมาณ100กว่าเหรียญ 159 เหรียญ ดูกวิน อยากได้ มาลุ้นกันนะว่าสุดท้ายกวินจะได้ไหม โอ้ย เอาคู่ไหนดี Which one did you told me? ในที่สุด ก็ได้คู่นี้ เย่ It's nice. I like it. ในที่สุดก็ได้รองเท้าหนึ่งคู่ ในที่สุด ในที่สุด
Ça, il y avait-tu un rabais de 20% sur les souliers d'homme? Parce que à Grand Sault, il y a présentement, tous les articles d'hommes, c'est 20% off. C'est ça qu'ils m'ont dit, là. You want it, you can have it.
ได้แล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เรา
You have a bike at home?
ซื้อรองเท้าเดินป่าสองคู่
You don't want it?
ส่วนกวิน งอน เพราะว่าไม่ได้สกูตเตอร์ <laughs> งอน <laughs> ได้แต่ของพ่อกับแม่
You go biking, look, Daddy bought a bike to go bike with you then.
กวินมา มาเร็ว กวิน <laughs> มาเร็ว อ่ะถ้างั้น ถ้าไม่ไปหมามีมาแล้วนะ หมามีกลับแล้วนะ bye bye
Bye.
bye bye งอน ไม่ได้สกูตเตอร์แล้วงอน มาเดินลูกป่ะ แล้วกวินได้จักรยานแล้วไง
No, I don't want it.
โอ้งอนไม่ได้จักรยาน เอ้ยไม่ได้สกูตเตอร์มาข้ามถนนลูกป่ะ นี่คือสิ่งที่เราได้วันนี้นะคะ ก็คือจักรยานหนึ่งคัน รองเท้าสองคู่ นี่ ส่วนเราจะเอากลับยังไงนั้น ก็เนี่ยค่ะ เอาใส่รถของเรานี่แหละกลับ วิธีจะเอารถกลับบ้านได้ ก็คือการถอดชิ้นส่วนออกประมาณนี้ อย่างนี้
Keep an eye on
นี่ ถอดเสร็จมันก็พอดีกับรถ นี่นะคะ <laughs> โอ้ย ไหวไหม ได้อยู่ ถอดชิ้นส่วน แล้วค่อยไปประกอบทีหลัง ฮะ
Kevin.
โอ้ไปเด้ ป้ากวิน กลับ กวิน come here no อะไรล่ะ งอนงอน งอนว่าไม่ได้สกูตเตอร์ มา จะกลับไหม ไม่กลับ มามีไปแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปซื้อของที่ร้านนู่น ร้านตรงนู้นนะคะ ตึกนู้นนี่
Take video of the bike. <laughs> Did you take?
<laughs> I did. เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนต่อ เพราะว่ามันฝนตก นี่
Big, big bike.
<laughs> คือจักรยานที่เราซื้อมาตะกี้อยู่ในสภาพนี้นะคะ เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วค่อยไปประกอบอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็กะว่าจะเดินรอบเมืองดูสักรอบ แต่ทีนี้ฝนตก มันก็ไปไหนไม่ได้เนาะ เดินไม่ได้ก็เลย แฟนก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพาขับรถรอบๆเมืองแล้วกัน นี่นะคะ เมืองแอดมันตัน เขาจะมีโรงงาน โอ้ What kind of factory here?
That is the pulp, paper pulp.
โรงงานกระดาษ เวลาเราแบบอยู่ข้างนอกอ่ะ มันจะได้กลิ่นไม้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรกลิ่น เหมือน
Smells like wood.
เออกลิ่นไม้ที่แบบแช่น้ำไว้อ่ะ อธิบายไม่ถูก นั่นแหละ กลิ่นไม่ค่อยดีนะเมืองเนี้ย
I went too far.
เออ
Supposed to turn.
อันนี้ก็ขับมาดูบ้านเมืองเขา
This is the closest I've been to this factory.
ขับมาในเขตโรงงานเขาหรือเปล่าเนี่ย It's a factory area <laughs> Edmonton It's a last town before Quebec, right?
Yes.
เป็นเมืองสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเขตควิเบกควิเบกก็เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งของแคนาดา
This is the police station.
ประมาณเหมือนว่าเป็นรัฐหนึ่ง แต่ว่าเมืองแอดมันตันเนี่ย มันอยู่ในนิวส์บรันวิกเหมือนกันกับแกรนด์ฟอลส์แต่ถ้าเลยจากนี้ไปก็คือจะเข้าเขตควิเบก นะฝนไม่น่าตกเลย ถ้าฝนไม่ตกเราก็ยังจะ ได้เดินดูนั่นดูนี่ เดี๋ยวไว้คราวหน้า มีโอกาสได้มาอีกก็เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวนะคะ
And that's the high school over here.
ตอนนี้เรากำลังจะกลับ แกรนด์ฟอลส์แล้วนะคะ
Is
ขับรถออกมาจาก Edmundston แล้ว เพื่อที่จะกลับบ้านเราแล้วนะคะ นี่คือหน้าคนงอน คนงอนไม่ได้สกูตเตอร์กลับบ้าน ทำไมล่ะลูก You still mad? Yes. โอ้
Oh,
ถามว่ายังโกรธอยู่เหรอ บอกใช่ ยังโกรธอยู่ครับ กวินมีจักรยานแล้วไง โอ้โอเค โอเค งั้นหมามีไม่กวนละ <laughs> โอ้โอเค โอเค
I probably missed it. Oh, there it is.
นี่นะคะ ที่เห็นแป๊บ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 อยู่นั่น ฝั่งนู้นคือฝั่งอเมริกานะคะ มันจะมีแม่น้ำกั้นอยู่ เป็นรัฐเมนของสหรัฐ เนี่ยต้นไม้บังแล้ว <laughs> มองไม่เห็นอะไรแล้ว เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ นี่ค่ะ คนละฝั่งแม่น้ำ ตรงนู้นคืออเมริกาค่ะ ที่เราขับอยู่นี่คือเป็นแคนาดา And the people can cross the river. <laughs>
Yeah, you can, but if you're caught, you will have to deal with the Border Patrol, and those people will throw you in jail. The U.S. Border Patrol are not nice people.
I can tell. This is United States.
The United States on the other side of the river, yes.
Ah,
The river divides.
it's very close.
Yes.
ไม่น่าเชื่อเนาะ เราจะมองเห็นอเมริกา
So
แค่นี้เอง
half of the river is touching the United States.
แฟนบอกว่าที่พามา ทางนี้ จริงๆเรากลับอีกทางหนึ่งก็ได้นะ แต่เขาบอกว่าอยากให้เราเห็น อีกฝั่ง ก็คืออเมริกานั่นเอง
Take you and put you in jail.
ผัวมี
For you.
So this
ตอนนี้เรากำลังจะไปชายแดน
Canadian flag is the Canadian border. See, it says U.S. Ito. There's a duty-free shop there.
นี่นะ ไอ้ตรงที่มีธงแคนาดาก็คือ เขตประเทศแคนาดานะคะ
And then when you get to the other side of the bridge, there's another border crossing.
If we cross the bridge, it mean we cross to United States, right?
Yes.
โอ้เนี่ยเห็นไหมคะ หลังจากที่เราไปส่องดูชายแดนแคนาดาสหรัฐแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับแกรนด์ฟอลส์ของเราแล้วค่ะ เอาเป็นว่าทริปหน้านะคะ เราจะมีกิจกรรมอะไรยังไงที่ไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของครอบครัวเราสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ